ทรงข่มสัจจกะนิครน สัจจกะนิครนได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ท่านพระโคดมแนะนำพวกสาวกอย่างไรและคำสั่งสอนของท่านพระโคดมมีส่วนอย่างไรที่เป็นไปมากในพวกสาวก อัคคิเวสนะ เราแนะนำสาวกทั้งหลายอย่างนี้ และคำสั่งสอนของเรามีส่วนอย่างนี้ ที่เป็นไปมากในสาวกทั้งหลายว่า รูปไม่เที่ยงเวทนาไม่เที่ยงสัญญาไม่เที่ยงสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง วิญญาณไม่เที่ยง รูปไม่ใช่ตน เวทนาไม่ใช่ตน สัญญาไม่ใช่ตน สังขารทั้งหลายไม่ใช่ตน วิญญาณไม่ใช่ตน สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตน ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตนดังนี้ อัคคิเวสนะ เราแนะนำสาวกทั้งหลายอย่างนี้ และคำสั่งสอนของเรามีส่วนอย่างนี้ ที่เป็นไปมากในสาวกทั้งหลาย ท่านพระโคดม ขออุปมาจงแจ่มแจ้งแก่ข้าพเจ้า อัคคิเวสนะ อุปมานั้นจงแจ่มแจ้งแก่ท่านเถิด ท่านพระโคดมเหมือนพืชพันธุ์ไม้เหล่าใดเหล่าหนึ่งที่ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ พืชพันธุ์เหล่านั้นทั้งหมดต้องอาศัยแผ่นดินตั้งอยู่ในแผ่นดิน จึงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ หรือเหมือนการงานอย่างใดอย่างหนึ่งที่ต้องทำด้วยกำลังอันบุคคลทำอยู่ การงานเหล่านั้นทั้งหมดบุคคลต้องอาศัยแผ่นดินต้องตั้งอยู่บนแผ่นดินจึงทำกันได้ ฉันใดบุรุษบุคคลนี้มีรูปเป็นตนมีเวทนาเป็นตนมีสัญญาเป็นตนมีสังขารเป็นตนมีวิญญาณเป็นตน ต้องตั้งอยู่ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ จึงได้ประสบผลบุญผลบาปฉันนั้น อัคคิเวสนะ ข้อนั้น ท่านกล่าวอย่างนี้ว่า รูปเป็นตนของเรา เวทนาเป็นตนของเรา สัญญาเป็นตนของเรา สังขารทั้งหลาย เป็นตนของเรา วิญญาณเป็นตนของเรา ดังนี้มิใช่หรือ ท่านพระโคดม ข้าพเจ้ากล่าวอย่างนั้นประชุมชนเป็นอันมากก็กล่าวอย่างนั้น อัคคิเวสนะ ประชุมชนเป็นอันมากนั้น จักทำอะไรแก่ท่าน อัคคิเวสนะ เชิญท่านยืนยันถ้อยคำของท่านเถิด ท่านพระโคดมเป็นความจริงข้าพเจ้ากล่าวอย่างนี้ รูปเป็นตนของเราเวทนาเป็นตนของเรา สัญญาเป็นตนของเรา สังขารทั้งหลายเป็นตนของเรา วิญญาณเป็นตนของเราดังนี้ อัคคิเวสนะ ถ้าอย่างนั้น เราจะสอบถามท่านในข้อนี้แหละ ท่านเห็นควรอย่างไร ท่านพึงแก้ไขอย่างนั้น อัคคิเวสนะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร อำนาจของพระราชามหากษัตริย์ ผู้ได้มุรธาภิเษกแล้ว เช่นพระเจ้าปเสนทิโกศล หรือพระเจ้าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตรแห่งมคธ อาจฆ่าคนที่ควรฆ่าริบทรัพย์คนที่ควรริบทรัพย์ เนรเทศคนที่ควรเนรเทศ พึงให้เป็นไปได้ในพระราชอาณาเขตของพระองค์ไม่ใช่หรือ ท่านพระโคดม อำนาจของพระราชามหากษัตริย์ผู้ได้มุรธาภิเษกแล้วเช่นพระเจ้าปเสนทิโกศลหรือพระเจ้าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตรแห่งมคธ อาจฆ่าคนที่ควรฆ่าริบทรัพย์คนที่ควรริบทรัพย์เนรเทศคนที่ควรเนรเทศพึงให้เป็นไปได้ในพระราชอาณาเขตของพระองค์ แม้แต่อำนาจของหมู่คณะเหล่านี้คือวัชชีมัลละ อาจฆ่าคนที่ควรฆ่าริบทรัพย์คนที่ควรริบทรัพย์เนรเทศคนที่ควรเนรเทศ ยังเป็นไปได้ในแว่นแคว้นของตนของตน เหตุไรเล่าอำนาจเช่นนั้นของพระราชามหากษัตริย์ผู้ได้มุรธาภิเษกแล้วเช่นพระเจ้าปเสนทิโกศลหรือพระเจ้าอาชาติศัตรูเวเทหิบุตรแห่งมคธ จะให้เป็นไปไม่ได้ อำนาจเช่นนั้นของพระราชามหากษัตริย์ ผู้ได้มุรธาภิเษกแล้วนั้น ต้องให้เป็นไปได้ด้วยควรจะเป็นไปได้ด้วย อัคคิเวสนะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร ข้อที่ท่านกล่าวว่า รูปเป็นตนของเรา อำนาจของท่านเป็นไปในรูปนั้นว่า รูปของเรา จงเป็นอย่างนั้นเถิด อย่าได้เป็นอย่างนี้เลย ดังนี้หรือ ลำดับนั้น สัจจกะนิครนได้นิ่งเสีย พระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามอีกเป็นครั้งที่สอง สัจจกะนิครน ก็ยังคงนิ่งอีก พระผู้มีพระภาค จึงได้ตรัสกับสัจจกะนิครนต่อไปว่า อัคคิเวสนะ การบัดนี้ ท่านจงแก้ ไม่ใช่การที่ท่านควรนิ่ง อัคคิเวสนะ ผู้ใดอันตถาคตถามปัญหา ที่ชอบแก่เหตุแล้วถึงสามครั้ง มิได้แก้ ศีรษะของผู้นั้นจะแตกเป็นเจ็ดเสียงในที่นั้น พระโคดมผู้เจริญขอจงทรงถามเถิดข้าพเจ้าจะแก้ณบัดนี้ อัคคิเวสนะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร ท่านกล่าวอย่างนี้ว่า รูปเป็นตนของเรา ดังนี้ อำนาจของท่านเป็นไปในรูปนั้นว่า รูปของเราจงเป็นอย่างนั้นเถิด อย่าได้เป็นอย่างนี้เลย ดังนี้หรือ ข้อนี้เป็นไปไม่ได้เลย พระโคดมผู้เจริญ อัคคิเวสนะ ท่านจงทำไว้ในใจเถิด ครั้นทำไว้ในใจแล้ว จึงกล่าวแก้ เพราะคำหลังกับคำก่อน หรือคำก่อนกับคำหลังของท่านไม่ต่อกัน อัคคิเวสนะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร ท่านกล่าวอย่างนี้ว่า เวทนาเป็นตนของเรา สัญญาเป็นตนของเรา สังขารทั้งหลายเป็นตนของเรา วิญญาณเป็นตนของเรา ดังนี้ อำนาจของท่านเป็นไปในเวทนา ในสัญญา ในสังขารทั้งหลาย และในวิญญาณว่า เวทนา สัญญา สังขารทั้งหลาย และวิญญาณของเรา จงเป็นอย่างนั้นเถิด อย่าได้เป็นอย่างนี้เลย ดังนี้หรือ ข้อนี้เป็นไปไม่ได้เลยพระโคดมผู้เจริญ อัคคิเวสนะ ท่านจงทำในใจเถิด ครั้นทำไว้ในใจแล้ว จึงกล่าวแก้ เพราะคำหลังกับคำก่อน หรือคำก่อนกับคำหลังของท่านไม่ต่อกัน อัคคิเวสนะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร รูป เวทนา สัญญา สังขารทั้งหลาย และวิญญาณ เที่ยงหรือไม่เที่ยง ไม่เที่ยง พระโคดมผู้เจริญ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง สิ่งนั้นเป็นทุกข์ หรือเป็นสุขเล่า สิ่งนั้นเป็นทุกข์ พระโคดมผู้เจริญ ก็สิ่งใดไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มีความแปรปรวนเป็นธรรมดา ควรหรือจะตามเห็นสิ่งนั้นว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตนของเรา เอตังมะมะ เอโสหมัสสมิ เอโสเมอัตตาติ ข้อนั้นไม่ควรเลย พระโคดมผู้เจริญ อัคคิเวสนะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร ผู้ใดติดทุกข์ เข้าถึงทุกข์อยู่แล้ว กล้ำกลืนทุกข์แล้ว ยังตามเห็นทุกข์ว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตนของเรา ดังนี้ ผู้นั้น กำหนดรู้ทุกข์ได้เอง หรือจะทำทุกข์ให้สิ้นไปได้แล้วจริงอยู่มีบ้างหรือ จะพึงมีได้เพราะเหตุไรข้อนี้มีไม่ได้เลยพระโคดมผู้เจริญ อัคคิเวสนะ ท่านจะสำคัญความข้อนั้นว่าอย่างไร เมื่อเป็นอย่างนี้ ท่านติดทุกข์ เข้าถึงทุกข์อยู่แล้ว กล้ำกลืนทุกข์แล้ว ยังตามเห็นทุกข์ว่า นั่นของเรา นั่นเป็นเรา นั่นเป็นตนของเราดังนี้มิใช่หรือ ไฉนจะไม่ถูกพระเจ้าข้า ข้อนี้ต้องเป็นอย่างนั้นพระโคดมผู้เจริญ อัคคิเวสนะ เปรียบเหมือนบุรุษ มีความต้องการแก่นไม้ เสาะหาแก่นไม้ แสวงหาแก่นไม้อยู่ ถือเอาผึ่งที่คมเข้าไปสู่ป่า เขาเห็นต้นกล้วยใหญ่ต้นหนึ่งในป่านั้น มีต้นตรง ยังกำลังรุ่นไม่คด เขาจึงตัดต้นกล้วยนั้นที่โคนต้น แล้วตัดยอดริดใบออก เขาไม่พบแม้แต่กระพี้ แล้วจะพบแก่นได้แต่ที่ไหน แม้ฉันใด อัคคิเวสนะ ท่านอันเราซักไซ้ไล่เลียงสอบสวนในถ้อยคำของตนเอง ก็เปล่าว่าง แพ้ไปเอง ท่านได้กล่าววาจานี้ในที่ประชุมชนในเมืองเวสาลีว่า เราไม่เห็นสมณะหรือพราหมณ์ที่เป็นเจ้าหมู่เจ้าคณะ เป็นคณาจารย์ แม้ที่ปฏิญาณตนว่า เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ปรารภตอบโต้วาทะกับเรา จะไม่พึงประมาท ไม่สะทกสะท้านไม่หวั่นไหว ไม่มีเหงื่อไหลจากรักแร้ แม้แต่คนเดียวเลย หากเราปรารภตอบโต้วาทะกับเสาที่ไม่มีเจตนา แม้เสานั้นปรารภโต้ตอบวาทะกับเรา ก็ต้องประมา สะทกสะท้านหวั่นไหว จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงมนุษย์เล่าดังนี้ อัคคิเวสนะ หยาดเหงื่อของท่านบางหยาด หยดจากหน้าผากลงยังผ้าห่ม แล้วตกที่พื้น ส่วนเหงื่อในกายของเราในเดี๋ยวนี้ ไม่มีเลย